เปิดแล้ว
เห็น AK ค่ะไหมเปิดยัง
เช็คเสียงด้วย
ของพี่ไม่ขึ้นเลยอะแป๊บนึง อุ้ยไลน์ไม่ขึ้น
เปิดรอ เปิดแล้วนะ
เปิดแล้วใช่ไหม
แต่ที่มันขึ้นว่าอะไรก็ไม่รู้กำลังค้นหา
อ๋อโอเค
เฮ้ยมีคนเปิดไลฟ์แล้วใครเปิด
ค้นหาเอา ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องอัง AK คาสาขาบ่อหินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพร้อมกับตัวนี้เลย ตัว MAZDA BT 50 Pro นะคะ สวยมากตัวนี้ วันนี้เรามีมาโชว์ให้ทั้งหมดถึง4คันเลยนะคะเป็น4ประตูนะคะราคาเบามากเลยเดี๋ยวเราจะพามาชมรอบคันกันก่อนดีกว่านะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็น BT 50 Pro นะคะเครื่อง 2.2 นะคะเป็น4ประตูเลยปี 2014 นะคะตัวนี้ แต่งสติกเกอร์เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ คือแต่งสติกเกอร์แล้วแบบดูดุมาก สวยงามนะคะ เป็นป้ายเชียงใหม่เรียบร้อยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูตัวนี้กัน นี่ ดู เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ เม็ดอาร์คไม่ขยับเลย มีชัดเจนนะคะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะโอ้โหสวยงามมากนะคะ นี่ liner จากมาสด้าแท้นะคะตัวนี้ นี่ดูการใช้งานของเขาสวยมากๆลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ อยากได้4ประตูแต่อยากได้ราคาเบาๆนะคะแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ สวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนดีกว่าค่ะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 135,000 บาทนะคะ จัดโปรวันนี้ จอง 500 บาท รับฟรีไปเลย 20,000 บาท แถมร่มคันนี้ด้วยนะคะ ได้ร่มคันนี้ไปเลยนะคะ จาก AK Car โดยตรงเลย ผลิตโดย AK Car นะคะ แล้วมีโปรอีกอันนึง ขับฟรี 90 วัน คุ้มสุดๆ สวยมาก เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ ดูภายในของเขา สะอาดมากนะคะ เป็นเบาะหนังเลยนะคะ ตัวนี้ สวยงามจริงๆนะคะคันนี้ ใครอยากเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ลองแวะมาชมกันได้นะคะ มีหลายสีนะคะ หลายสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ นี่เลขไมล์เท่าไหร่คะ ลองเปิดให้พี่ดูหน่อย นี่
อยู่ตรงไหน
เปิด
ไม่เห็น
ตรงนู้นครับ
อ๋อ อืม แสง
เลขไมล์ 112,000 เท่านั้นนะคะ โอ้โห ปี 14 นะคะ ปี 2014 สีขาวนะคะ เครื่อง 2.2 ไมล์แค่ 110,000 เท่านั้น คุ้มสุดๆของเราการันตีไมล์แท้นะคะทุกคน สามารถเช็คศูนย์ได้ เราเอาไปเข้าศูนย์เช็คระยะให้เลยนะคะ ตามยี่ห้อนั้นๆ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ นี่ดูคอนโซลของเขาคือแบบสะอาดมาก สวยงามมากนะคะ นี่เพดานก็แบบสะอาดเรียบร้อยนะคะ นี่ ใครได้คันนี้ไปก็แบบ ถูกใจแน่นอนค่ะ ลองมาทดลองขับได้นะคะ นี่ สวยงามมากนะคะ เดินทางไกลนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ บรรทุกของจะหนักแค่ไหนก็สู้ตาย <laughs> นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราพามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ สะอาดกริบเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ สวยมากๆ ของเราการันตีเลยนะคะว่าไม่มี อ่างยังอยู่ครบนะคะ นี่สวยมากนะคะคันนี้ย้ำอีกทีราคาแค่ 435,000 บาทนะคะผ่อนเพียงฟรีดาวอยู่ที่ 7,400 บาทนะคะ84 งวดเลยจัดเต็มฟรีดาวเลยนะคะนี่มีโปรให้ 90 วันขับฟรีไปเลย 90 วันนะคะ ลูกค้าขับฟรีๆไปเลย3 เดือนนะคะ สวยมากแล้วมี gift voucher ให้อีก 20,000 บาทนะคะจองเพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ สวยมากนะคะคันนี้ฝากไว้เป็นอีกคันหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูคันสีดำกันดีกว่า ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลย คันนี้ MAZDA BT-50 Pro นะคะ นี่ สวยมากๆ นี่ อันนี้เป็นปี 2016 นะคะ ราคาแค่ 485,000 บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้น 84 งวดจัดเต็มฟรีดาวไปเลยนะคะ นี่มีโปร 90 วันเหมือนกันนะคะทุกคันนะคะลูกค้าสนใจลองสอบถามทักมาสอบถามแอดมินดูได้นะคะเงื่อนไขเป็นอะไรยังไงนะคะ นี่สวยมากคันนี้ ราคาไม่ถึง 500,000 แต่ได้4 ประตูเลยนะคะ สวยมาก จองเพียง500 บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทนี่ คันนี้แทบไม่มีรอยเลย มาดูน็อตตรงนี้ของเขา นี่ โห เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ liner แท้นะคะ จากสูตรมาสด้าเลย สวยงามมาก สวยงามมากคันนี้นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะต้องมาทดลองขับดูนะคะของเราให้ทดลองขับทุกคันเลยนะคะเดี๋ยวเราพามาดูภายในกันดีกว่า นี่ สวยมากสะอาดกริบ ของเราเนี่ยการันตีเลย ว่าดูรถคือดูแบบทุกซอกทุกมุมก่อนที่จะ ปล่อยให้ลูกค้าไปใช้งานนะคะ ดูทุกอย่างเกี่ยวกับรถเลยทั้งภายในภายนอกระบบทุกระบบเราตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะ จะไม่มีที่แบบลูกค้าออกรถไปแล้วแบบ เสียใช้ไม่ได้ไม่มีนะคะอันนี้ก็เครื่องมืออยู่ครบ นี่พรบภาษีนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนก็ฟรีนะคะ นี่ราคาคันนี้อยู่ที่ 485,000 บาทผ่อนเพียง 8,000 บาทนะคะ84 งวด สวยมากๆคันนี้ไมล์เท่าไหร่คะ 40,000 คันนี้ไมล์แค่ 40,000 โลนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ เป็นสีดำนะคะปี 2016 ค่ะ ปี 2016 แท้เลย นะคะ สวยมากดูภายในของเขา เพดาน สวยนะคะ นี่ สวยมากสะอาดมาก นี่ ดูเบาะของเขาคือแบบ ลองดูคือสะอาดมากนะคะทุกคน คอนโซล คือแบบไม่มีที่ติเลยนะ ได้ส่วนลดไป 20,000 นะคะทุกคน สวยงามมาก นี่ 20,000 นะคะลูกค้าจะเอามาเป็นหน้าจอก็ได้เปลี่ยน ตรงนี้เป็นหน้าจอบลูทูธก็ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าจอแล้วก็มีกล้อง ถอยหลังให้ด้วยนะคะจะเอามาเปลี่ยนหน้าตรงนั้นก็ได้นะคะ นี่ สวยมาก คันนี้ฝากไว้เป็นแบบอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ นี่ อ่ะ นี่ แบตเตอรี่นะคะอันนี้ ถ้าแบตเตอรี่มันใกล้หมดอายุอ่ะเราจะตรวจเช็คเลยเราจะเปลี่ยนให้ทันทีนะคะถ้าเวลาใกล้หมดอายุนะคะ นี่ สวยมากนะคะ แทบไม่มีที่ติเลย น็อตแทบไม่ขยับเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ นี่ สวยงามมากคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ย้ำราคาโปรโมชั่นคันนี้นะคะอยู่ที่ 485,000 บาทผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะจองเพียง500 บาทรับไปเลย 20,000 จะมาเป็นส่วนลดก็ได้นะคะค่าประกันชั้นหนึ่งก็ได้มาเป็นหน้าจอกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังก็ได้นะคะแล้วรับฟรีไปเลยร่มของ AK Car นะคะไปเลยอีก1คันนะคะ ซื้อ1คันแถม1คันหมายถึงร่มนะคะ1คัน <laughs> เดี๋ยวเราพามาชมอีกคันสุดท้ายนะคะเป็นสีน้ำตาลตัวนี้ก็สวยไม่เบาเลยนะคะ นี่สวยมากคันนี้ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะปี 2016 เหมือนกันนะคะผ่อนเพียง 7,800 บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย84งวดก็คือ7ปีนั่นเองนะคะ นี่ สวยมากเราไปพาไปดูรอบคันกันดีกว่าค่ะ ล้อแม็กเดิมๆจากของ Mazda เลยนะคะ สวยงามนะคะ ราคาไม่ถึง 500,000 ได้4ประตูทุกคน นี่ แม็กไลเนอร์เป็นของ Mazda เลยนะคะ เป็นของแท้เลย นี่ น็อตอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะทุกจุดทุกมุมเลย นี่สวยมาก คันนี้เหมือนแบบแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะไม่ได้ บรรทุกของเยอะอะไรนะคะดูการ ลอยหรือการใช้งานอะไรเราดูได้นะคะ นี่ สวยมาก นี่ สวยงามจริงๆค่ะอยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะทุกคนลองมาทดลองขับได้นะคะที่ AKCAR นะคะ นี่ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่สามารถมาดูนะคะเรามีที่ปรึกษาการขายนะคะ ดูแลให้ก็คือรีวิวให้จะวิดีโอคอลดูก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น ให้ฝ่ายขาย ถ่ายวิดีโอให้ดูก็ได้นะคะ นี่
รถปีไหนคะ
ตัวนี้นะคะตัวนี้จะ ปี 2016 นะคะ นี่ สวยมาก โหเบาะหนังของเขาพี่ฝ้าย แจ๊ดมาก
เขาเพิ่งมา เขาเพิ่งบอก
นี่ นี่ ไม่เท่าไหร่คะพี่ฝ้าย
ไม่แสนต้นค่ะแสน
อ๋อ ไม่110,000อ่ะ110,000เกือบ120,000นะคะปี 2016 นะคะทุกคน สวยมากโอ้โหราคานี้นะคะทุกคนได้4ประตูด้วยได้เบาะหนังอันนี้เขาไปหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยมาก สนใจลองมาทดลองขับดูนะคะดูเพดานของเขาคือแบบ นี่ ได้
กล้องบันทึกหน้า
กล้องบันทึกหน้าหลังเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะบันทึกทั้งหน้าและหลังได้นะคะ จะติดกับกระจกมองหลังเลย นี่ โห ถูกใจก็เบาะนี่แหละ นี่ สวยงาม สวยงามจริงๆ นี่สวยมากนะคะ ลองเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะสนใจคันไหนลอง ให้ที่ปรึกษานะคะคิดค่างวดหรืออะไรให้ก่อนได้นะคะลองมาปรึกษาก่อนนะคะ อยากได้แบบไหนทักมาสอบถามได้เลยนะคะคันนี้อยู่ที่ 475,000 บาทผ่อนเพียง 7,800 บาทเท่านั้น84 งวดนะคะ นี่ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จอง 500 บาท ได้ส่วนลด 20,000 บาทโปรนี้ถึงเมื่อไหร่นะคะพี่ฝ้ายสิ้นเดือน สิ้นเดือนแถมร่มให้อีก1คันนะคะ นี่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งพิเศษก็คือขับฟรีไปเลย90 วันนะคะ นี่ลูกค้าสนใจก็ลองเข้ามาทดลองขับดูได้นะคะฝากไว้ด้วยทั้ง3คันนี้นะคะเป็น4ประตูทั้ง3คันเลยนี่ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ ทั้งสีน้ำตาล สีดำนะคะ แล้วก็สีขาวด้วยนะคะ รถมาใหม่ทุกวันเลยนะคะอยากได้รุ่นไหนลองทักมาสอบถามแอดมินได้เผื่อเรายังไม่ได้ถ่ายรูปขึ้นเว็บขึ้นทางเพจนะคะ มีให้เลือกมากมายลูกค้าว่างก็แวะเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ นี่วันนี้จะย้ำโปรโมชั่นให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือจอง 500 บาท รับฟรีไปเลย 20,000 บาทนะคะ แถมร่มให้อีก 1 คัน ขับฟรีไปเลย 90 วัน ได้ทั้งส่วนลดนะคะ อันนี้นะคะ ย้ำอีกทีก็คือว่าส่วนลด 20,000 ก็ได้ร่มก็ได้ ขับฟรี 90 วันก็ได้ใช่ไหมคะพี่ฝ้าย ได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจลองเข้ามาก่อนได้นะคะ นี่ของเราดูแลทุกระบบทุกอย่างให้กับลูกค้านะคะ ทั้งเรื่องตั้งแต่การจอง การส่งมอบรถและการบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ นี่ AK คาเนี่ยถึงใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ ก็อังก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ